คนทิ้งยากฟังคลิปนี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะจัดระเบียบบ้านคุณอยากจัดระเบียบตู้เสื้อผ้า แล้วอะไรก็อยากเก็บไปหมด อะไรก็ไม่อยากจะทิ้งเสียดายวันหนึ่งอาจจะได้ใช้เก็บไว้ให้ลูกใช้ เก็บไว้ไปงานแต่งงานเพื่อน ถามจริง ๆ วันนั้นมันเคยมาถึงจริง ๆ หรือเปล่าคะ วันนี้ครูมี 3 เคล็ดลับจะมาแบ่งปัน ถ้าทุกคนทำได้รับรองทิ้งง่ายแน่นอนค่ะ ข้อแรกทุกคนต้องรู้แหล่งที่ไปของข้าวของเหล่านี้ค่ะ ว่าฉันจะทิ้งไปไหน ฉันจะทิ้งไปไหน ทิ้งใส่ถังขยะเนี่ยนะ ของฉันซื้อมาแพงของดีจะทิ้งลงถังขยะได้ยังไงงั้นเก็บไว้ดีกว่า ถ้าข้าวของเหล่านี้มันเป็นภาระของคุณ ถ้ามันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข ถ้ามันไม่ได้ทำให้คุณมีความมั่นใจในการใส่ หรือมันไม่ได้ทำให้บ้านของคุณมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วก็นำออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ทิ้งไม่ได้แปลว่าทิ้งถังขยะนะคะ อย่าเข้าใจผิด การทิ้งเสื้อผ้าหรือข้าวของที่ดีๆ เหล่านี้ค่ะ มันคือการนำเอาออกไปจากบ้านค่ะ แล้วไปส่งต่อให้กับเพื่อนของเราไหม ให้ลูกหลานของเราไหม ขายมือสองดีไหมหรือถ้าเราไม่ถนัดเลยกับการเอาไปขายของอะไรใดๆ บริจาคไหม เดี๋ยวนี้มีรถรับบริจาคแล้วก็มารับถึงบ้าน ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะนำข้าวของเหล่านี้ไปทิ้งที่ไหน คุณจะสามารถทิ้งได้อย่างง่ายดายค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ขอบคุณข้าวของทุกชิ้นก่อนนำออกไปจากบ้านก่อนจะทิ้งของค่ะ ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยเข้ามาอยู่ในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ขอให้คุณค่ะ พูดขอบคุณข้าวของชิ้นนั้นค่ะ ขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันรู้ว่าเสื้อผ้ายี่ห้อนี้แบรนด์นี้ตัดเย็บไม่ค่อยดีเลย แล้วก็สภาพไม่ค่อยดีใส่แล้วไม่สบายตัวเลย ขอให้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ที่เขาชอบแล้วก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีนะ ขอบคุณข้าวของทุกชิ้นแล้วคุณจะทิ้งได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อ 3 ขอให้ระลึกถึงสัจธรรมชีวิต เรื่องของความไม่แน่นอนและความตายค่ะ เราไม่รู้เลยซ้ำว่าพรุ่งนี้กับความตาย สิ่งไหนจะมาเยือนเราก่อนกัน ถ้าวันนี้ทุกคนระลึกถึงสัจธรรมชีวิตข้อนี้ ความตาย ทุกคนจะไม่บ้าบอในการเก็บตุนกักตุน ทุกคนจะไม่มัวแต่ห่วงถึงอดีต หรือวิตกกังวลถึงอนาคต ทุกคนจะอยากจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันให้ได้จริงๆ ถ้าวันนี้อยากจะทิ้งข้าวของเหล่านี้ ก็จงทิ้ง เพราะว่ามันไม่ได้นำความสุขมาให้คุณณปัจจุบัน ส่งต่อไปให้กับเจ้าของใหม่ ที่เขาจะรักและดูแลข้าวของเหล่านี้ได้ดีกว่าคุณยังไงล่ะคะ เพราะเวลาที่มีค่าที่สุดก็คือเวลาปัจจุบันค่ะ ขอให้โอบกอดสิ่งที่เป็นความสุขของคุณณปัจจุบันจริงๆ วันนี้ใครอยากเรียนรู้วิธีการจัดระเบียบบ้านเพื่อระลึกถึงสัจธรรมชีวิตข้อนี้ ครูแนะนำวิธีการจัดระเบียบบ้านแบบ DeathCleaning ค่ะ เป็นแนวคิดและวิธีการจัดระเบียบบ้านของชาวสวีดิชค่ะ เพื่อลดขนาดบ้านและลดปริมาณของข้าวของก่อนจากโลกนี้ไป เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลานของคนที่คุณรักหรือคนที่อยู่ข้างหลังคุณข้าวของของคุณที่วันนี้มันอาจจะสำคัญกับคุณแต่วันที่คุณไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วข้าวของทุกชิ้นของคุณมันก็อาจจะกลายเป็นขยะหรือเป็นสิ่งที่ไร้ค่าสำหรับคนอื่นๆก็เป็นได้ค่ะใครอยากเรียนรู้กระบวนการทำ DeathCleaning นะครูมีสอนไว้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าศิลปะการจัดระเบียบสู่ชีวิตที่สุขสงบด้วย DeathCleaning สอนเรื่องของการจัดระเบียบบ้านทั้งหลังค่ะสอนเรื่องของแนวคิดสัจธรรมชีวิตของ DeathCleaning แล้วก็เทคนิคการจัดระเบียบโซเชียลมีเดียหรือการจัดระเบียบมือถือของทุกท่านด้วยเหมาะสำหรับคนที่อายุ 50 ปีขึ้นไปค่ะหรือคนที่เก็บข้าวของไว้เยอะๆของรกบ้านแล้วก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้ครูสอนเทคนิคและแนวคิดการจัดการทิ้งของไว้ในคอร์สนี้ด้วยค่ะคอร์สนี้ราคาเต็ม 12,999 บาท วันนี้รับราคาพิเศษไปอยู่ที่ 5,999 บาทให้ราคาพิเศษเฉพาะ 10 ท่านเท่านั้นนะคะปรึกษาสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ LINE @sparkjoyathome นะคะ ครูณิชาจิตวิทยาการจัดบ้านที่ปรึกษาปัญหาบ้านรกสวัสดีค่ะ